สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันที่เรื่องราวของการประชุมอาเซียนค่ะ โดยทางด้านนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ว่ามีความพอใจกับผลการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก และการประชุมที่เกี่ยวข้องโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงผลสำเร็จสำคัญ สอง ประการ คือประการแรก อาเซียนได้ลงนามและตกลงในปฏิญญากรุงกัวลาลัมเปอร์ ว่าด้วยอาเซียน สองพันสี่สิบห้า อนาคตร่วมกันของเรา เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ฉบับใหม่ ที่กำหนดทิศทางการขับเคลื่อนประชาคมอาเซียนในอีก ยี่สิบ ปี เพื่อรับรองวิสัยทัศน์นี้และประการที่สองนะคะ เป็นเรื่องของที่มีการประชุม สาม ฝ่าย ระหว่างอาเซียน คณะมนตรีความร่วมมืออ่าวอาหรับ หรือ จี ซี ซี และจีน เพื่อสร้างพลวัตความร่วมมือทางเศรษฐกิจใหม่ๆ โดยในครั้งนี้อาเซียนได้ให้ความสำคัญกับการรักษา ให้อาเซียนเป็นภูมิภาคที่มีสันติภาพและเสถียรภาพ เพื่อให้อาเซียนสามารถรับมือกับความผันผวนทางภูมิรัฐศาสตร์และภูมิเศรษฐศาสตร์ของโลก โดยเฉพาะการแข่งขันของมหาอำนาจ รวมถึงมาตรการในการรับมือกับมาตรการทางภาษีของอเมริกา ทั้งนี้ไทยค่ะได้มีการสนับสนุนรับติมอร์เลสเตเข้ามาเป็นสมาชิกอาเซียน รวมถึงการใช้โอกาสนี้ในการเน้นย้ำท่าทีของไทยต่อประเด็นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมียนมาทะเลจีนใต้และตะวันออกกลาง ทางด้านเศรษฐกิจไทยก็ผลักดันนะคะในการรวมตัวของภูมิภาคให้แน่นแฟ้น และมีเอกภาพควบคู่กับการบูรณาการห่วงโซ่อุปทาน เพื่อรับมือกับความผันผวนของเศรษฐกิจโลก โดยเสนอให้ประเทศอาเซียนใช้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ ที่มีอยู่ และขยาย เอฟ ที เอ กับหุ้นส่วนใหม่ๆ รวมทั้งส่งเสริมความมั่นคงทางอาหาร และพลังงานผ่านการจัดทำอาเซียน Power Gridที่ประชุมยังได้หารือเรื่องของผลกระทบจากมาตรการภาษีของสหรัฐ ซึ่งผู้นำอาเซียนได้ยึดมั่นในท่าทีร่วมกัน คือการยึดถือระบบการค้าระหว่างประเทศ ที่ตั้งอยู่บนหลักการที่ยอมรับร่วมกัน และพร้อมเจรจากับสหรัฐอย่างสร้างสรรค์ ด้านสังคม การส่งเสริมประชาคมอาเซียนที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง การส่งเสริมความมั่นคงของมนุษย์ โดยเฉพาะการร่วมมือกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะยาเสพติด และออนไลน์สแกม ด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน ไทยมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนวาระสีเขียว เพื่อบรรลุเป้าหมาย Green อาเซียน โดยเน้นเรื่อง Green Finance การรับมือกับภัยพิบัติ และ Climate Change การแก้ไขปัญหาหมอกควัน พลังงานสะอาด และ Digital Transformation ซึ่งไทยมีแผนที่ชัดเจนในการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานอยู่แล้ว โดยเฉพาะพลังงานสะอาดที่ไทยมีศักยภาพสูง และมีการลงทุนจากบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำในไทยด้าน Data Center นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการหารือทวิภาคี ว่าได้มีการพบปะหารือกับผู้นำหลายประเทศ ได้แก่ฟิลิปปินส์ คูเวต ยู เอ อี และบาห์เรน เพื่อกระชับความสัมพันธ์และส่งเสริมความร่วมมือในสาขาที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน โดยคูเวตและบาห์เรน มีความสนใจที่จะลงทุนในโครงการ Land Bridge และพร้อมร่วมมือในการส่งเสริมด้านความมั่นคงทางอาหารที่ไทยมีศักยภาพนอกจากนี้ยังได้มีโอกาสพบกับประธานอาเซียน Development Bank เพื่อหารือถึงการลงทุนเพื่อการพัฒนาในภูมิภาคด้วย นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการต่อยอดศักยภาพของไทยในด้านต่างๆ พร้อมเสริมสร้างความเข้มแข็งของภูมิภาคอาเซียน ผ่านความร่วมมือกัน ภายในภูมิภาคกับกลุ่มคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับ จี ซี ซี และจีน ซึ่งต่างเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกัน รัฐบาลไทยเชื่อมั่นว่าการร่วมมือกันดังกล่าว จะเกิดผลประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน สร้างรายได้ สร้างอาชีพใหม่ๆ การพัฒนาทุนมนุษย์ และความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างมหาศาล สำหรับประเด็นของภาษีสหรัฐ นายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าประธานอาเซียนได้เน้นย้ำถึงความร่วมมือของภูมิภาค โดยใช้การรวมตัวกันของอาเซียนในการพูดคุยกับสหรัฐเพื่อเป็นพลังยิ่งขึ้น หลายประเทศได้ส่งข้อเสนอไปยังสหรัฐอเมริกาแล้ว เช่นกัน ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอนัดหมายเพื่อพูดคุยกันในรายละเอียดกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งไทยไม่ได้ช้าเกินไป คาดว่าน่าจะมีความคืบหน้าเร็วๆนี้ค่ะ นั่นก็คือในส่วนของการประชุมนะคะ สุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก ค่ะ ก็มีความเกี่ยวข้องโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้พูดถึงผลสำเร็จ สอง ประการด้วยกันนะคะ แล้วก็เชื่อว่าประเทศไทยได้อะไรมากกว่าที่คิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรอบความร่วมมือในการแก้ไขของอาเซียนเอง และก็กรอบใหญ่ที่มีการจับเข่าคุยกับประเทศอาหรับแล้วก็จีนด้วยค่ะ และเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของการจัดสรรงบนะคะให้ครอบคลุมกับทุกกระทรวงค่ะ โดยทางด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าร่วมการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่สอง ครั้งที่หนึ่ง สมัยวิสามัญเป็นพิเศษ เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเเก้า นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่ฝ่ายค้านได้มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องการจัดงบประมาณว่าไม่สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบัน ว่างบประมาณทั้งหมดเป็นงบที่จะทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจทางภาคเอกชนและก็ภาครัฐที่จะทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้ซึ่งงบต่างๆได้มีการทบทวนจากหลายหน่วยงาน หากใครมีข้อท้วงติง เช่นงบ ดิจิทัลวอลเล็ต รัฐบาลพร้อมรับฟังความคิดเห็น และเป็นงบที่จัดสรรทั้งหมด คิดว่าส่วนนี้จะทำให้เศรษฐกิจเติบโตและตรงเป้า ส่วนมั่นใจหรือไม่ว่างบที่แต่ละกระทรวงจัดสรรมาตรงเป้า ท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจจากภาษีสหรัฐนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตรงเป้าเพราะเคยลองจัดไว้รอบก่อนแล้ว ก่อนที่จะมีภาษีทรัมป์ ซึ่งเมื่อมีภาษีมาปรับเปลี่ยนและฟังความคิดเห็นทั้งหมด โดยส่วนนี้เป็นส่วนที่จะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจและช่วยการเติบโตทั้งภาครัฐและเอกชน เชื่อว่าตรงเป้าอยู่แล้วนายกรัฐมนตรีกล่าวต่อนะคะว่างบประมาณดังกล่าวมีเรื่องยาเสพติดอยู่แล้ว ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นก็รับฟังความคิดเห็นและมีการแบ่งงบอยู่แล้ว อะไรที่จำเป็นและเร่งด่วนต้องใช้งบกลาง เพราะฉะนั้นต้องดูอีกที ระหว่างทำงานว่ามีอะไรที่มีความจำเป็นและเร่งด่วน ต้องใช้งบกลางอะไรที่สามารถอยู่ในงบประมาณได้ ก็อยู่ในงบประมาณแล้ว ซึ่งการจัดสรรงบประมาณค่อนข้างที่จะครอบคลุมทุกหัวข้อนะคะ นี่ก็คือที่นายกรัฐมนตรีได้พูดถึง โดยกรณีของนายทักษิณนะคะ อาสาตัวเข้ามาลงพื้นที่ช่วยรัฐบาลแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดนะคะ นายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าทุกกำลังความช่วยเหลือดีหมด ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือคนใดก็ตาม ก็จะช่วยในการแก้ปัญหาสังคมได้นะคะ แล้วก็ยินดีที่จะร่วมมือกัน จะมาคุยกับทางรัฐบาลก็ยินดีเช่นกัน แต่บังเอิญว่านายทักษิณนะคะ เป็นคุณพ่อเลยอาจจะมีความใกล้ชิดและคุยกัน ซึ่งหากไปลงพื้นที่เองก็จะเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านอยู่แล้ว เพราะจริงๆใครก็ตามที่คิดจะช่วยประเทศชาติก็ยินดีเสมอ และตนเองก็มาจากภาคเอกชนเช่นกัน วันนี้เป็นรัฐบาลแล้วก็รับฟังอยู่แล้ว บางทีมีโอกาสได้ไปรับฟังนักธุรกิจ ก็รู้สึกว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศก็จะหยิบมาใช้ เพราะเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว เราก็หยิบมาใช้ได้เลยค่ะ นั่นก็คือคำกล่าวนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการพูดถึงนะคะเรื่องราวของการจัดสรรงบนะคะรวมไปถึงเรื่องราวของการแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดด้วยค่ะ แล้วก็มั่นใจนะคะว่าจะมีการชี้แจงงบปี หกเก้า นะคะว่าสามารถที่จะจัดสรรครอบคลุมได้ทุกกระทรวงด้วยค่ะ และเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของเศรษฐกิจกันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นการจุดพลุนะคะจุดพลังรักจุดพลุเศรษฐกิจ Bangkok Pride Festival สอง ยี่สิบห้า ค่ะ เชื่อว่าจะมีเงินสะพัดกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะให้ขึ้นแท่นเป็นเทศกาล Pride ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะ ทางด้านนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยหลังจากที่รัฐบาลได้มีการผลักดัน แล้วก็ประกาศใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยได้รับความสนใจในเวทีโลก ฐานะชาติแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ขับเคลื่อนสิทธิเสมอภาคอย่างจริงจัง แล้วก็ส่งผลให้การจัดงาน Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นที่จับตามองในระดับนานาชาติโดยจะจัดขึ้นนะคะระหว่าง สามสิบ พฤษภาคม ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งเดือนเต็มค่ะ ภายใต้แคมเปญ The Celebration Right to Love กิจกรรมไฮไลท์ของงานนะคะก็คือ Bangkok Pride Parade ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ย่านสยาม สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ และสยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานเนี่ยนะคะกว่า สามแสน คน เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา ห้าหมื่น คน ซึ่งนอกจากจะเป็นเวทีที่เฉลิมฉลองของ Communities แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส ทั้งในและต่างประเทศแล้วนะคะ ยังเป็นกลไกสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยประเมินว่าภายในเดือนเดียวเนี่ยจะเกิดเงินหมุนเวียนในระบบกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านบาท การจัดงานในปีนี้นะคะก็มีการจัดงานภายใต้ธีม Born This Way ซึ่งสื่อถึงพลังแห่งตัวตนและการต่อสู้เพื่อสิทธิต่อเนื่องจากความสำเร็จของสมรสเท่าเทียม สู่การยอมรับอัตลักษณ์ในทุกมิติ รัฐบาลไทยค่ะก็ได้ร่วมมือกับองค์กรเครือข่ายภาคีทั้งในและต่างประเทศ เพื่อยกระดับ Bangkok Pride Festival ให้เป็นเทศกาลระดับชาติ แล้วก็ดึงดูดให้ไทยนะคะกลายเป็น Pride Destination ที่ติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะทางด้านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็กล่าวเพิ่มเติมว่าสมรสเท่าเทียมไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะของสิทธิมนุษยชน แต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่เศรษฐกิจใหม่ Rainbow Economy โดยคาดว่าจะสร้างงานในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะมากกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน ตำแหน่ง และดึงดูดนักท่องเที่ยว แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส ทั่วโลกให้เดินทางมาในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอีก สี่ ล้านคนต่อปี สร้างรายได้นะคะกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยปัจจุบันมีการจดทะเบียนสมรสแล้วถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คู่ ซึ่งในจำนวนนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คู่ เป็นคู่หญิงหญิง สะท้อนถึงความเปิดกว้างทางกฎหมายและสังคมไทยค่ะ รัฐบาลก็มุ่งนะคะในการส่งเสริมสิทธิเสมอภาคในทุกมิติ โดยเชื่อมั่นค่ะว่า Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบห้า จะไม่เพียงแต่เป็นเวทีของการเฉลิมฉลองความรักเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับประชาชน และเสริมสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาชาวโลกอย่างภาคภูมิด้วยนะคะ นั่นก็คือในส่วนของงานนะคะ Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ที่จะจัดขึ้นนะคะระหว่าง สามสิบ พฤษภาคม ยาวไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน ที่บริเวณย่านสยามนะคะ ก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมงานกันได้ ซึ่งปีนี้ค่ะ จัดภายใต้ธีม Born This Way ด้วยนะคะก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปร่วมงานกันได้ค่ะ และเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะมาดูกันที่เรื่องราวของนวัตกรรมกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีการจับมือกับญี่ปุ่น ในการที่จะพัฒนานวัตกรรมใหม่ค่ะ ด้ามกรอฟันตั้งฐานผลิตในประเทศไทยนะคะ เพื่อเป็นการลดการนำเข้าได้ถึง สามพัน ล้าน สร้างรายได้พันล้านต่อปีค่ะ เป็นการยกระดับคุณภาพ การบริการด้านทันตกรรมให้กับประชาชนด้วยค่ะทางด้านนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย ผลจากความร่วมมือและการสนับสนุนของภาครัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช รวมทั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ องค์การมหาชนหรือ ที ซี อี แอล เอส และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมนะคะ หรือว่า สกสว ซึ่งได้มีการบูรณาการความร่วมมือในส่วนของการช่วยเหลือสนับสนุนการทำวิจัย การให้คำปรึกษา การรับรองมาตรฐาน และการช่วยประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆ รวมทั้งการผลักดันให้เกิดการนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยนะคะ ไปใช้ในหน่วยงานภาครัฐ ช่วยสร้างความเชื่อมั่นแก่นวัตกรรมของไทย ให้สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ด้วยค่ะก็มีการส่งผลให้เกิดเป็นพิธีลงนามนะคะ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างบริษัทไทย Dental International จำกัด และบริษัท ไซโก อินสตรูเมนต์ จากประเทศญี่ปุ่น ในงานนิทรรศการนานาชาติ โอซาก้า World Expo สองพันยี่สิบห้า โดยการลงนามครั้งนี้ค่ะ ก็มีเป้าหมายเพื่อร่วมกันพัฒนาด้ามกรอทางทันตกรรมรุ่นใหม่ที่มีนวัตกรรมล้ำสมัย และจัดตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทยด้วยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นฐานการผลิต แล้วก็ศูนย์บริการหลังการขายที่สามารถรองรับความต้องการของตลาด ทั้งในและต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ โดยปัจจุบันประเทศไทยนะคะก็จะต้องนำเข้าด้ามกรอฟันจากต่างประเทศ รวมมูลค่าแล้วเนี่ยนะคะกว่า สามพัน ล้านบาทต่อปี และด้วยข้อจำกัดด้านการซ่อมแซม และการบริการหลังการขาย ซึ่งมักต้องพึ่งพาต่างประเทศค่ะ การลงนาม เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวนะคะถือเป็นการลดการพึ่งพาการนำเข้าโดยทั้งสองบริษัทค่ะตั้งเป้าหมายว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะสามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์ได้ราวๆ ห้าร้อย ล้านบาท และมีรายได้จากการส่งออกอีก ห้าร้อย ล้านบาท รวมมูลค่าไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี สร้างการจ้างงานภายในประเทศ และผลักดันให้เทคโนโลยีทันตกรรมไทยนะคะแข่งขันได้ในระดับโลกด้วยค่ะความร่วมมือครั้งนี้นะคะก็สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของภาคเอกชนไทย ในการพัฒนาเทคโนโลยีการแพทย์ที่สามารถแข่งขันได้นะคะในระดับโลก จากแรงสนับสนุนนะคะจากทางภาครัฐอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องทำให้เกิดการลงทุนและการจ้างงานลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ นอกจากนี้นะคะยังเป็นการช่วยยกระดับคุณภาพแล้วก็การบริการด้านทันตกรรมให้กับประชาชนเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ส่งผลให้เศรษฐกิจเติบโตผ่านการผลิตและส่งออกผลิตภัณฑ์นวัตกรรมไทยอย่างแท้จริงด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือนะคะระหว่างประเทศไทยแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาค่ะ เป็นการผลิตนะคะด้ามกรอฟัน นอกจากจะเป็นการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆแล้วเนี่ยนะคะ ในส่วนของประเทศไทยเองก็ยังจะได้ในส่วนของการลดการนำเข้านะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างฐานผลิตในประเทศไทยเอง เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยด้วยค่ะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆในวันนี้นะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทย กำหนดจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีชื่อชุดการแสดงว่า Sea of Love ในวันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน และวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการแสดงและร่วมสมทบทุน โดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงสภากาชาดไทย ทั้งนี้ผู้บริจาคสามารถนำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิด หรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน